แล้วประเด็นก็คือต้องเป็นร้านนี้ตลอดเลยนะ ไปขโมยของครับแล้วถูกตำรวจหน้าร้านจับได้ ถูกเชิญมาแบบสบายเลยนะครับมาค้นตัวที่หลังร้าน บอกให้กางแขนนะครับแล้วก็ search หาของอยู่นานจนผู้หญิงต้องถามครับกูขโมยบ้านมึงไปเหรอกูขโมยธงมาแค่อันเดียวเองมึงก็เวอร์ไปคือเรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับหญิงสาวคนเนี้เขาขโมยของประชาชนก็หมายปองครับเห็นขโมยของก็เลยพามาหลังร้าน ส่วนตัวตำรวจก็ถามนะครับแล้วก็ซักประวัติตาม แบบคุณมีลูกมีหลานหรือมีแฟนบ้างไหมเนี่ยผู้หญิงก็บอกไม่มีค่ะพอดีฉันเพิ่งอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์เป็นคนที่แบบคลั่งคูณนะคะแล้วก็คลั่งทหารเวลาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยนะคะก็อยากจะมีธงติดตามฉันก็เลยปลดมาจากในร้านนะคะแล้วก็คลุมใส่ตัวเพราะงั้นฉันไม่ได้เป็นคนชั่วตำรวจก็บอกผมเน้นชัวร์ครับโปรดยืนขึ้นด้วยถ้าเราไม่รู้ครับว่าทางคุณเนี่ยหยิบอะไรมาบ้างขอธงคืนด้วยนะครับเพราะว่าคุณหยิบโดยไม่ได้พนักการอันนี้ถือว่าคุณสารภาพนะครับว่าคุณขโมยธงมาเองและตอนนี้ผมขออัดกล้องเองนะครับเพื่อเป็นหลักฐานว่าผมไม่ได้คุกคามนะครับผมแค่หาของเฉยๆโปรดหันหลังให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ยืนกางแขนไม่ได้มีอะไรรุนแรงนะครับผมแค่หาของเฉยๆรู้สึกว่าตรงกระโปรงของคุณเนี่ยครับช่องกระเป๋ามันจะเยอะมากเลยผมต้องขออนุญาตเลยนะครับตรวจแบบระเบียบนิดนึงหาไปเถอะมึงยังไงมันก็ไม่เจออยากกระตกกระติกนะเออกางแขนไว้สรุปแล้วก็คือนางเอกมันไม่มีอะไรนะครับแต่ยังไงตำรวจมันก็จะให้มีแล้วพอค้นกันเสร็จทีนี้นะครับตัวผู้ชายนี่ก็ได้ชวนไปกินสุกี้จินดา